เดินเท้าเปล่า เพื่อปล่อยไฟฟ้าสถิตในร่างกายลงดิน เพื่อสุขภาพที่ดี หนึ่งในเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เดินจงกรมด้วยเท้าเปล่า คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ทีวี ตู้เย็น กระติกต้มน้ำร้อน ล้วนเป็นสาเหตุของไฟฟ้าสถิตในตัวเรา เคยไหม ที่ไม่ว่าคุณจะแตะอะไรที่เป็นโลหะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วบ้าน ประตูรถ รถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ต คุณจะต้องโดนไฟช็อต นั่นเป็นเพราะร่างกายของคุณสะสมไฟฟ้าสถิตไว้มากเกินไปนั่นเอง ร่างกายเราสะสมไฟฟ้าสถิตเกินควรหรือเปล่า มาปล่อยไฟฟ้าสถิตจากตัวเราลงดินกันเถอะ ร่างกายคนเราประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งทุกอย่างต้องได้สมดุล จึงจะมีสุขภาพดีแข็งแรง ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายๆดังนี้ คือความชื้นต่ำไป ไม่อาจเหนี่ยวนำไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าจึงถ่ายเทไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่สายดินล่อฟ้า ต้องปักลึกเข้าไปใต้ดินไม่ต่ำกว่า สอง เมตร ซึ่งเป็นเนื้อดินที่มีความชื้นค่อนข้างคงที่ สะดวกต่อการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเข้าสู่โลกหมอจีนผู้หนึ่ง ซึ่งอพยพไปอยู่อเมริกา เล่าจากชีวิตจริงเพื่อเผยแพร่เป็นบุญกุศลแก่สาธารณชนว่าประธานบริษัทข้ามชาติผู้หนึ่ง เป็นโรคนอนไม่หลับมานานปี แต่ละปีต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางหาหมอหลายล้านเหรียญ แต่ก็ไม่หาย ต้องเดินไปมาในห้องทุกคืน ลูกชายเขา บังเอิญได้มีโอกาสฟังการบรรยายของด็อกเตอร์คริสโตเฟอร์ ซึ่งเน้นให้คนเราต้องสัมผัสกับพื้นดิน เพื่อปล่อยประจุไฟฟ้าสถิตออกจากร่างกายลูกชายจึงพาคุณพ่อเดินเท้าเปล่า บนสนามหญ้าที่ชื้นนิ่ม โดยใช้เวลา สิบ นาที รุ่งเช้าวันต่อมา ปรากฏว่าท่านประธานนอนหลับสบายตลอดคืน ตื่นขึ้นมามีอารมณ์สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ร่างกายเราเปรียบเหมือน Bio Electromagnetic Field ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสนามแม่เหล็กโลก ตราบใดที่ความสมดุลทางธรรมชาติ แปรเปลี่ยนหรือถูกกีดขวาง ก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจไม่สบายเมืองทันสมัย เต็มไปด้วยถนนลาดยาง ถนนคอนกรีต พื้นกระเบื้อง ซึ่งล้วนเป็นวัตถุฉนวน ประกอบกับยางล้อรถยนต์ที่เรานั่ง รองเท้ายางเทียมที่เราสวมใส่ คนสมัยใหม่ใช้ชีวิต โดยไม่สัมผัสกับพื้นดินตลอดทั้งวันก็ว่าได้ ปัญหาที่ติดตามมา จึงน่าศึกษาให้ถ่องแท้พื้นผิวในอาคารสูง แม้จะชื้นแฉะเพียงใดก็ตาม ไม่ถือเป็นพื้นผิวโลก และไม่อาจปลดปล่อยประจุไฟฟ้าสถิต ดังนั้น แต่ละวันเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้านุ่มๆ พื้นดิน ผิวลูกรัง หรือทรายบนชายหาด ที่เป็นพื้นธรรมชาติแท้ๆจะดีที่สุด โดยเฉพาะผู้ป่วย ยิ่งต้องสัมผัสกับธรรมชาติให้มากๆ ควรถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าๆบ้าง จะหายใจลึกยังไง หรือเดินทอดน่องนานแค่ไหน ถ้าไม่ถอดรองเท้าก็ช่วยได้ไม่มากดังนั้นทุกคนควรเดินเล่นบนพื้นดินพื้นหญ้าประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อปล่อยกระแสไฟลัดวงจรในตัวลงดิน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าวันละหลายชั่วโมง เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ทุกคนที่กำลังอ่านฟังบทความนี้แหละ ใช่ไหม มาถอดรองเท้า เดินเท้าเปล่าบนพื้นดิน พื้นหญ้ากันบ้างนะจ๊ะ ขอบคุณข้อมูล